สวัสดีครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้โทรศัพท์มือถือ Samsung มาแล้วนะครับผมรุ่นที่มีเอ่อ Galaxy Ai นะครับผมตรงนี้นะครับ จะต้องทำการกดเข้าไปดูก่อนนะครับอ่าเรากดเข้าไปดูนะครับตรงนี้นะครับ Ultrasonic ปึ้งทีเดียวกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามผมเลยนะ กดเข้าไปจอ Setting แล้วเนี่ยมันจะมีคำว่านี่ครับ Galaxy Ai นะครับ บางตัวเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับ เพื่อนๆต้องกดเข้าไปนะครับปุ๊บแต่อันนี้ผมเปิดไว้หมดแล้วนะ เพื่อนๆต้องลองกดเช็คนะครับ อย่างตัวตัวช่วยโทรเปิดไว้ไหมเนี่ยตรงนี้เปิดไว้ ถ้ายังไม่เปิดก็ให้เปิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยตัวช่วยเขียนจะยังไม่เปิด เพื่อนๆก็มาเปิดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดไล่ดูไปครับตัวไหนที่ยังไม่เปิดนะครับ ก็เปิดไปนะครับนี่ครับตัวช่วยบันทึกมีไหมอ่านี่ยังไม่เปิด แต่ผมยังไม่ได้ใช้ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ตัวช่วยบันทึกเนี่ยถ้าสมมติใครใช้ตัวนี้นะครับเฮ้ยทำไมเราใช้ไม่ได้สักทีหนึ่งเปิดเครื่องมาเราต้องมากดเข้าไปในนี้แล้วก็เปิดตรงนี้ก่อนครับ เปิดการตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมเขาจะบอกว่าทำอย่างงี้มีเงื่อนไขอย่างงี้ตกลงก็ตกลงไปปุ๊บมันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วอ่าบางตัวก็เปิดบางตัวก็ไม่เปิดนะ ตัวถอดเสียง เปิดไหมอ่านี่เปิดไหมจะต้องถอดเสียงแบบไหนแบบอัตโนมัติหรือแบบยังไงนะครับ เราต้องเข้ามาเปิดกดเข้ามาดูนะครับ ตัวช่วยรูปภาพตอนแรกไม่แน่ใจว่าเปิดแล้วแต่ผมเปิดไว้หมดแล้ว ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มือถือ Samsung นะครับ ที่เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ต้องกดเข้ามาตรงนี้ครับ ใครที่มี Galaxy Ai นะ กดเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มากดไล่ดูนะว่าตรงไหนที่ยังยังไม่เปิดก็เปิดใช้นะแต่ว่าเพื่อที่ต้องการเปิดใช้ Galaxy Ai นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ดีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ